1 2 3 4 5 6 7 8ข้างหลังนู้น9ปีที่แล้วติด11รัง ปีนี้มา9รัง แต่ว่า10 11ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะครับผมก็ถือว่ากลับกันมาครบทุกรัง นู่นนะครับบนต้นไม้ <coughs> ต้นไม้มี2รัง คู่กัน โอ้อยู่อย่างนี้นะครับ โอเคครับผม มาไกลนะครับวันนี้ กินเกสรอะไรเอ่ย ผึ้งเขตนี้อยู่ตีนดอยก็แสดงว่าจะได้เกสรดอกไม้จากบนดอยและพืช ตีนดอยก็มีต้นปาล์ม ดอกไม้อะไรอีกไม่รู้นี่เป็นป่าแล้วก็ลำไยนะครับ พืชสวนผลไม้ผสมกับดอกไม้ป่า จะเป็นยังไงเดี๋ยว ขึ้นไป ลุ้นดูนะครับ ผึ้งใส่น้ำแล้วครับผม ตอนนี้ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปถือว่าพอดี รังเป็นชุด2ถอดลูกชุดแรกไปแล้วนะครับ โอเคครับผมนู่นต้นไม้อันนี้แท้งน้ำเหล็กแชมเปญนะครับ นะครับตอนนี้9 โมงพอดี กำลังแทงบูมขึ้นไปหารังผึ้งนะครับ อันนั้นสวนปาล์มมนุนดอย ดอกไม้กำลังออก มาแล้ว น้ำไม่เท่าไรนะครับแต่ไข่สุดยอด โอเคขอตัดก่อนนะครับ อลังการ รังนี้มีหัวน้ำใหญ่อยู่รังเดียว น้ำสีใส เป็นผึ้งตัวผู้ โอเคขอตัดก่อนนะครับรังนี้ใหญ่สุด ต้นไม้ครับที่แทงหมดแล้ว โอเคขอตัดก่อนนะครับ ล้นซ้าเลยเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจ40 กว่านาที47 นาทีเสร็จแล้ว อันนู้นเกสร น้ำไม่เท่าไหร่แต่ไข่โหดมาก ครึ่งเอวเลย โอเคครับ